โรงพยาบาลเด็กสมิติเวช อินเตอร์เนชั่นแนล จัดงาน Family Love and Protection ไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกัน ชวนคนไทยป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว พร้อมให้ความรู้ไข้เลือดออกในทุกมิติ ตั้งแต่อาการ การรักษา การป้องกัน และทางเลือกในการป้องกัน ด้วยการฉีดวัคซีน พร้อมเชิญคุณตู่ภพธร สุนทรญาณกิจ และครอบครัวมาร่วมสนทนาแนวทางป้องกันไข้เลือดออกส่งเสริมให้ผู้ปกครองและลูกน้อยเสริมเกราะป้องกันไข้เลือดออกกันทั้งครอบครัว พร้อมมุ่งมั่นอยากเห็นเด็กโตไปสุขภาพดี โตไปไม่ป่วย ให้เด็กทุกคนเติบโตอย่างแข็งแรงและมีสุขภาพดี
ค่ะสำหรับไข้เลือดออกในปัจจุบันก็มีปริมาณเคสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็โดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งใกล้หน้าฝนแล้วเดี๋ยวคาดว่าจำนวนคนไข้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะความรุนแรงจริงๆถ้าดูจากตัวเลขก็จะคล้ายๆเดิมอัตราการเสียชีวิตจะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะไข้เลือดออกอาการที่สังเกตง่ายๆก็คือจะมีไข้สูงลอยอยู่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะแล้วก็อาจจะไม่มีอาการทางอื่นๆอย่างเช่นไม่มีอาการหวัดไอน้ำมูกแต่ว่าจะมีเรื่องของปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดกระดูกอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็มีเลือดออกผิดปกติได้ค่ะ อ่าจริงๆอาการเด็กกับผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากยกเว้นว่าถ้าเราป่วยครั้งแรกเนี่ยอาการจะไม่รุนแรงค่ะอาจจะมีแค่มีไข้เล็กๆน้อยๆแล้วก็หายไปได้เองหรือแทบไม่มีอาการอะไรเลยแต่ถ้าเราเป็นครั้งที่สองหรือเป็นครั้งถัดๆไปเนี่ยความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อาจจะนำไปสู่ภาวะช็อกหรือว่าความดันต่ำได้ค่ะค่ะถ้าเกิดลูกน้อยเรามีไข้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วก็ทานยาเราไม่ดีขึ้นหรือเด็กกินไม่ได้เลยดูซึมกว่าปกติมีอาเจียนมากๆหรือเห็นมีเลือดออกผิดปกติก็อยากให้พามาพบแพทย์ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทิ้งไว้เกิน สองถึงสาม วันค่ะ
โรคไข้เลือดออกพบในเด็กกลุ่มอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ติดเชื้อมากที่สุด การเสริมภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีน ถือเป็นทางเลือกหนึ่ง สามารถลดความรุนแรงของโรค และอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ ร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบ ฉีดได้ทุกวัย สามารถลดผู้ป่วยติดเชื้อไข้เลือดออกในประเทศไทยได้
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราป่วยครั้งที่สองเนี่ยด้วยภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่ะจะถูกกระตุ้นด้วยตัวเชื้อไข้เลือดออกอะค่ะก็ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดโรคไข้เลือดออกรุนแรงได้ค่ะการป้องกันโรคไข้เลือดออกมีหลักการอยู่สามอย่างนะคะอันที่หนึ่งกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายซึ่งเขาก็จะวางไข่ในบริเวณที่มีน้ำนิ่งน้ำขังอะค่ะก็อยากให้กำจัดแหล่งน้ำขังไปสองป้องกันการที่ถูกยุงกัดเน้นใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหรือทายากันยุงแล้วก็วิธีที่สามก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ ก็อาจจะต้องแนะนำให้พยายามหลีกเลี่ยง ที่ที่อาจจะมียุงเยอะๆอะค่ะอย่างเช่นไม่เข้าไปในที่ที่มืดๆหรือว่าอะไรต่างๆใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวค่ะ สำหรับวัคซีนนะคะก็การฉีดวัคซีนเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุสี่ปีขึ้นไปนะคะโดยฉีดสองเข็มห่างกันสามเดือนก็มีประสิทธิภาพดีป้องกันไข้เลือดออกได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการนอนโรงพยาบาลจากไข้เลือดออกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ